ในโลกของขนมหวานมีเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นที่เดินทางผ่านอารยธรรมหลายพันปี และยังคงความหรูหรา อร่อยละเมียดอยู่เสมอ หนึ่งในนั้นคือ Baklava ขนมชั้นบางกรอบ สอดไส้ถั่ว และราดไซรัปหอมหวาน มันไม่เพียงแต่จะสะกดใจผู้คนตั้งแต่อดีต แต่ในศตวรรษที่ 21 ชื่อนี้ยังถูกเลือกให้เป็นโค้ดเนมของระบบปฏิบัติการ Android16 อีกด้วย เรื่องราวของ Baklava เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อกว่า 2,000 ปีก่อน บางหลักฐานชี้ไปที่อัสซีเรียในช่วงศตวรรษที่ 8 ก่อนคริสตกาล ซึ่งมีสูตรทำขนมชั้นจากแป้งบางสลับถั่วและน้ำผึ้ง บางทฤษฎีชี้ว่าจักรวรรดิเปอร์เซียคือผู้ให้กำเนิด ด้วยการปรุงขนมที่ผสานกลิ่นหอมของน้ำกุหลาบและพิสตาจิโอ แต่จุดที่ทำให้ Baklava กลายเป็นศิลปะการครัวที่แท้จริง เกิดขึ้นในยุคจักรวรรดิออตโตมันในช่วงศตวรรษที่ 15 ถึง 16 โดยพวกเขารีดแป้งฟิโล ให้บางโปร่งราวกับกระดาษ แล้วสลับชั้นด้วยถั่วบด ราดด้วยไซรัปหรือน้ำผึ้ง แล้วอบจนกรอบหอม ในพระราชวังทฟคาปือ จะมีพิธี Baklava พาเหรด โดยจะมอบขนมนี้ให้กับทหารองครักษ์ในเดือนรอมฎอน เป็นสัญลักษณ์แห่งความเอื้อเฟื้อและความรุ่งเรือง มันเดินทางผ่านเส้นทางสายไหม และการค้าทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียน Baklava เดินทางสู่ดินแดนต่างๆ และถูกปรับสูตรให้เข้ากับวัตถุดิบท้องถิ่น โดยกรีซจะใส่วอลนัทและอบเชย ส่วนอิหร่านจะใช้น้ำกุหลาบและกระวาน ส่วนซีเรียจะใช้พิสตาจิโอและน้ำส้มดอกไม้ ในอดีต Baklava คือขนมของชนชั้นสูง เพราะแป้งฟิโลต้องใช้ฝีมือชั้นสูง ซึ่งถั่วและน้ำผึ้งก็มีราคาแพง จึงถูกเสิร์ฟเฉพาะในงานราชพิธีและโอกาสพิเศษ ปัจจุบัน Baklava ไม่ได้เป็นเพียงของหวานในตะวันออกกลางหรือยุโรปตะวันออกอีกต่อไป มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของรสชาติที่ซับซ้อน อบอุ่น และเต็มไปด้วยมรดกทางวัฒนธรรม และนี่คือสิ่งที่อาจดึงดูดให้ทีมพัฒนาของ Google เลือกใช้คำว่า Baklava เป็นโค้ดเนมของ Android 16 ในปีนี้ บางทีการเลือกชื่อ Baklava อาจไม่ใช่เพียงเพราะเป็นขนมหวาน แต่มันคือสัญลักษณ์ของการผสมผสานวัฒนธรรม การเดินทางข้ามพรมแดน และการสร้างสิ่งใหม่ยังคงเคารพรากเหง้า เช่นเดียวกับเทคโนโลยีที่ต้องผสานอดีต ปัจจุบัน และอนาคตเข้าด้วยกัน จากครัวในจักรวรรดิออตโตมัน สู่สายการพัฒนาซอฟต์แวร์ระดับโลก ชื่อของ Baklava ยังคงบอกเล่าเรื่องราวของการเดินทางที่ไร้กาลเวลา